สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V อีกแล้ว ส่วนวันนี้เราก็จะมาเล่น rank ให้ดูกันหนึ่งตา ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในซีรีส์รีวิว skin นะ ส่วนรอบนี้เราก็จะเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์ เพื่อนเราก็จะมีเป็น Lucky Guy แล้วก็ นักเต้นแล้วก็มีแพทริเซีย ส่วนฮันน่ะเขาน่าจะหลอกเราเป็นเกอิชา แต่ว่าตานี้เราไม่ได้อัดเสียงไว้ มันก็เลยไม่มีเสียงในเกมนั่นเอง แล้วก็อันนี้เรามานั่งอัดเสียงใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ map โรงงานผลิตอาวุธนั่นเอง Arm Factory เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นเครื่องตรงนี้กัน เออติดติดนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าตอนนี้เพื่อนทุกคนก็น่าจะได้เครื่องกันหมดละ เดี๋ยวเราก็ปั่นยาวๆไปเลย เพราะว่าฮันไม่แน่ใจเหมือนกันเขาจะเล่นอะไรนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ปั่นไปเรื่อยๆเลย เพื่อนก็ปั่นอยู่เครื่องตรงนู้น แล้วก็มีเครื่องทางซ้ายมือด้วย ตอนนี้เราก็ปั่นยาวๆไปเลย เพราะว่ายังเอ้าฮันเป็นเกสนั่นเองทุกคนพรายน้ำตอนนี้ฮันก็กำลังไล่แม่มดโอ้ยไล่กำลังไล่แม่มดสาวอยู่นั่นเอง เราไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะล้มไวหรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูๆแล้วก็น่าจะยังไม่ล้มทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ปั่นยาวๆไปเลย ส่วน skin วันนี้ก็คือ skin แรกเลย เพราะว่าลืมเปลี่ยน skin มานั่นเอง ก็คือรีบเกินนั่นแหละ ส่วนตัวบาร์เทนเดอร์เนี่ยมันก็จะมี skill เป็น skill วิ่งไว เอ้ยระเบิดอีกแล้ว <laughs> ก็คือเบอร์ ก็จะมี skill วิ่งไวหนึ่งอัน แล้วก็มี heal ตัวเองกับ heal เพื่อนสามารถ heal เพื่อนได้โดยการเอาเหล้าให้เพื่อนนั่นเองทุกคน ซึ่งก็จะได้เหล้ามาประมาณ 2 อันนะครับ ส่วนตอนนี้เพื่อนก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารีบปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องเพื่อนกันดีกว่า ตอนนี้เพื่อนก็มีบ้ง3ด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้คนอื่นไปช่วยแทน เพราะว่าเราไปช่วยเฟสแรกไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราตายก่อน โอเค ตอนนี้ก็ปั่นใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซ้ำเครื่องกลางกันนะทุกคน ฮันก็ทำการ mark นักโทษแล้ว แต่ว่านักโทษน่าจะอยู่ไกลพอสมควร ซึ่งตอนนี้นักเต้นหญิงก็กำลังไปช่วย ฮันก็ทำการล้อมน้ำแพทริเซียเรียบร้อยแล้ว เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนจะสามารถช่วยได้ทันเฟสหรือเปล่า โอเค โอ้ยนี่ไง เครื่องใกล้เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเปิดเป่าให้สุดไปเลย เดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องนู้นต่อ โอเค เครื่องก็จะใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย ปิ้ง โอเค อ๋อโอ้ยปิ้งนิดหน่อย โอเค เพื่อนช่วยทันเฟสไหม หรือเพื่อนจะตายนะก็อีก โอเค เพื่อนช่วยทันเฟสทุกคน โอเค แล้วนักเต้นหญิงก็ทำการล้มไปเป็นที่เรียบร้อยจากการล้อมน้ำของ พายน้ำนั่นเองจาก <laughs> แล้วล้มอีกแล้ว ล้มกันหมด ทำยังไงล่ะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปฮิวนักเต้นหญิงกันก่อนดีกว่าทุกคน เพื่อนจะได้ลุกได้ คานออกมาจากวงน้ำหน่อยจ้า โอเค เดี๋ยวเราทำการฮิวเพื่อนเลย โอเคฮันจับกลับมานั่งที่เดิมแล้ว เดี๋ยวเรารีบฉีกก่อน เดี๋ยวเขามาตีเรา โอเค เราโดดดึบมา แล้วก็ทำการช่วยโอ้หนึ่งแผล แล้วก็ทำการช่วยเพื่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอฮิวเพื่อนเอง หรือว่าเขาจะหยิบอ่ะเขาหยิบทุกคน โอเค เดี๋ยวเรารอช่วยนักเต้นหญิงดีกว่า เราจะเอาเหล้าให้แพทริเซีย เหมือนแพทริเซียจะไม่เอา แพทริเซียวิ่งฉีกไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า โอเค เราไปช่วยเพื่อนกัน มาช่วยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราทำการฮิวเพื่อน เขาไม่หยุดละ โอเค งั้นเรากินเหล้าเลย โอเค เดี๋ยวอ๋อเขาจะไปปั่นก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จ ถ้าเราเสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยแพทริเซีย อ๋อลูก้าก็มานี่ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยแพทริเซียกัน แพทริเซียมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเขย่าเหล้าก่อน บงทำไมตอน โอ้ย ตายซะละ เพื่อนก็นั่ง phase สุดท้ายแล้วด้วยมั้ง น่าจะไม่รอดแล้ว เผื่อเขาจะเอาลงห้องวีเดี๋ยวเรารอดัก ไม่เอาลงละ เขาวิ่งหนีเราไปละ โอเค งั้นเราน่าจะต้องเป็นฝ่ายจูกต่อ ซึ่งไม่เป็นไรเราทำได้กันอยู่แล้ว เรามั่นใจ <laughs> มั้ง โอเคฮันกำลังจะล้อมบ้านเล็ก ซึ่งไม่สน ซึ่งเราโอ๊ย เอ้าโดนด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะฉีกไปทางกลาง map ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราฉีกเข้าสามไม้นี้ดีกว่า น่าจะพอจูกได้อยู่ทุกคน มีของอีกตั้งเยอะ เดี๋ยวเราใช้วิ่งดีกว่า เออ ไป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  คือการใช้ skill แต่ละครั้งของบาร์เทนเดอร์มันก็จะทำให้เมาแล้วก็ปั่นช้าลงอีกทุกคน ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียที่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น พับไม้ไปเลยนี่แน่ ก็คือ เดี๋ยวเราฉีกไปเล่นแถวๆบ้านเล็กดีกว่า ฮันนะ การที่เราจะจูกับเกสเนี่ยก็คือเราฉีกน้ำไปเรื่อยๆ อย่าให้เขาวนน้ำเราได้ก็พอ ก็คือเราต้องอ่านเกมเขาให้ออกเหมือนกัน ก็อาจจะไม่ได้จูกยากมาก แต่ว่าอาจจะจูกยากอยู่สำหรับบางคนหรือว่าบางทีเราก็พลาดบ่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอพับไม้ใส่เขา นี่แน่ แล้วก็เดี๋ยวเราฉีกออกไปตรงกลาง map ดีกว่า เราอย่าพยายามให้เขาบล็อกน้ำเราได้เยอะเกินไป เพราะไม่งั้นเราจะตายเร็วมาก เพราะว่าตัวเราตอนนี้ไม่มี skill ฉีกนอกจาก skill heal แล้ว โอเค เรารอดีกว่า โอ้เพราะนี่ไงเขาจะใช้พุ่ง โอเค เดี๋ยวเราฉีกมาเล่นตรงสามไม้ตรงนี้ตรงกลาง map แทน ตรงนี้สามารถวนได้จนกว่าเขาจะแบบวนน้ำรอบนะทุกคน เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่คุ้มถ้าสมมุติว่าเขาวนน้ำเรารอบแล้วมันจะน้ำมันจะเพิ่มเรื่อยๆแล้วเราก็จะตายตรงนี้ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวประมาณตรงเนี้ยหนึ่งแผลไหมโอ้เอาโดนด้วย เดี๋ยวเรากินเหล้าเลย แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายมาโยกโยกมาจูกตรงนี้โอเค ตรงนี้น่าจะไม่รอดแล้วคิดว่านะ เพราะว่าไม่มีสปินแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้ากลับไปก็น่าจะโดนวนน้ำอีก โอเค เครื่องก็เหมือนจะยังไม่เตรียมด้วย ไม่เป็นไร แต่เครื่องน่าจะใกล้เตรียมแล้วแหละ เดี๋ยวน่าจะมีเพื่อนมาช่วยเรา ตอนนี้เหมือนฮันเขาจะจับเราไปโซนเครื่องตรงนู้นเหมือนกัน ไม่เอาตอนนี้เครื่องเตรียมละ เดี๋ยวนักเต้นหญิงจะทำการมาช่วยเราเนี่ยทุกคน โอเค โอเค เพื่อนมาช่วยเราเรียบร้อยแล้ว เอ้ย ยังไม่มาช่วย หมายถึงเครื่องเตรียมเรียบร้อยแล้ว โอเค เพื่อนทำการวางเป็นกล่องดนตรีช้า โอเค ฮันพัง เดี๋ยวเราฉีกไปจู้แถวๆโรงงานดีกว่า เหมือนฮันจะวิ่งตามมาแล้ว ไม่รู้เขาจะใช้พุ่งใส่เราหรือเปล่า ตุบ นี่เห็นไหม เราก็จะรีบวิ่งฉีกออกจากวงน้ำ เราจะไม่ให้เขาวงน้ำเราได้ เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าตอนนี้เครื่องเตรียมเขาจึงพยายามจะวนน้ำเราให้ได้ โอเค ตอนนี้เราก็อยากให้เขาวนน้ำเห็นไหม เราจะวิ่งหลบน้ำเขาตลอด แล้วเขาก็ตีไม่โดน แล้วเขาก็ตีไม่โดนอีกแล้ว เขาทำกับบิงโอบิงมา แล้วเขาก็ยังไม่ตี เขาตีไม่โดนอีกแล้ว โอเค ตีโอเค ล้มแล้วเรียบร้อย เครื่องก็จะจุดเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจุกแถวๆนี้ต่อ เพราะว่าฮันเหมือนจะยังไม่สามารถล้อมน้ำได้ อุ้ยเสียวมาก เสียวมาก โดนไหม ไม่โดน พับไม้ไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปจุกในโรงงานกันดีกว่า เหมือนจะคุ้มกว่าถ้าเราสามารถฉีกเกตได้ ตัวนี้เป็นตัวที่จูกสำหรับคนที่แบบว่าเล่นตัวที่มันแบบว่าสามารถยื้อระยะกับเกตได้ก็คือจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่าเกตเป็นตัวที่ต้องล้อมน้ำแล้วซึ่งตัวที่สามารถแบบว่าเว้นระยะได้ก็จะได้เปรียบพอสมควรเลย ตอนนี้เราก็ไม่มีของในมือแล้ว เราไม่แน่ใจว่าเราจะล้มอีกสักรอบหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะวนมาเล่นแถวแถวไม้ข้างๆโรงงานกันดีกว่า ตอนนี้ฮันทำการล้อมน้ำเดี๋ยวเราพับไม้ทิ้งไปเลย แล้วก็เราจะเดินฉีกออกไป เพราะตอนนี้เราโดนล้อมน้ำฉ่ำ โอ้ยโอ้ยเกือบตาย โอเค เราจะไปกระโดดไม้ข้างหน้า ซึ่งไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้าเขาง้างตีก็คิดว่าทัน โอเคเขาไม่ทัน เราก็สปินไปจุกแถวแถว infinity ทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเราจะแวะไม้นี้ก่อน ซึ่งตอนนี้ฮันก็วิ่งตามมาแล้ว โอเค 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 เราจะวิ่งไปจุกแถวแถว infinity โอเค แล้วก็วิ่งอ้อมมาไม้นี้ แล้วก็พับไม้ไปเลย ซึ่งฮันกำลังจะล้อมน้ำเรา เดี๋ยวเราจะไปกระโดดหน้าต่างข้างหน้า ปึ๊บ โดนอีกหนึ่งที โอเค ตอนนี้ก็โล่งมากๆแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถไปออกประตูได้หรือเปล่า โอเค แล้วก็โดดกลับมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุกแถวแถวไม้ตรงนั้น ซึ่งตอนนี้ฮันเราเว้นระยะห่างดีมากๆ เราก็จะทำการวิ่งไปประตูนู้น ซึ่งกำลังจะวิ่งมาถึงประตูนี้ก็ต้องวิ่งกลับไปประตูนู้นอีก ซึ่งวุ่นวายมาก เป็นตาที่จุกเหนื่อยมากๆจริงๆทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะวนอีกสักรอบนึง เพราะว่าเราจะรอ skill sprint นั่นเอง อีกแค่ไม่กี่วิเท่านั้น ทำการ sprint ไม้ แล้วก็ sprint ไปไกลๆเลย เราก็จะไปกลาง map กัน โอเค ส่วนตอนนี้เราก็จุกจนตาแดงเขาใกล้จะหมดเลย โอเค ตาแดงเขากำลังจะหมดแล้วทุกคน ตาแดงหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะจุกตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปประตูนู้น แต่ว่าไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเราพับไม้ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะจุกอีกนิดนึง ไม่รู้จะรอดไหม ยังรอดอยู่ โอเค เหมือนตอนนี้นักเต้นกำลังจะมาซับเรา งั้นเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเลยดีกว่า ตอนนี้อ้าวสวยแล้ว ยังไงดีหมุนต้นไม้ดี เอ้ยนี่ไงเราวิ่งไปหานักโทษให้นักโทษช็อตให้ช็อตขอบคุณนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปจุกใน โอ้ยอุ้ยเกือบโดน โอเค จังหวะนี้เราก็รีบฉีกไปแล้วก็จะไป sprint ไม้ข้างหน้าเพราะตอนนี้เรามี sprint หมดเลย เหมือนฮันจะพยายามล้อมน้ำเราอีกแล้วเห็นไหม เราก็ทำการวิ่งฉีกออกมาจากวงน้ำเขาแล้วก็เดี๋ยวเรา sprint ออกประตูกันเลยดีกว่า ฟิว โอเค ตอนนี้เราก็สามารถออกประตูได้แล้วทุกคน <laughs> เราก็จะทำการกวนประสาทฮันนิดหน่อยก็คือการกด emote ใส่ <laughs> ซึ่งอย่าไปทำตามนะทุกคนฮันใน rank เดี๋ยวเขาแบบจะมาวีนใส่เอา โอเค เดี๋ยวเราให้เพื่อนฮิวดีกว่า เอาเพื่อนบอกว่าทางลัดแป๊บนึงนะ หยุดฮิวก่อน หยุดฮิวก่อน ไปแล้ว โอเคงั้นเรารีบไปดีกว่า เพื่อนจะได้ออกหลุมนะทุกคน ฟิว แล้วเราให้เพื่อนออกหลุมดีกว่า ไม่รู้เพื่อนออกได้ไหม เหมือนเพื่อนโอเค เพื่อนสามารถออกหลุมได้ ตอนนี้ก็ถือว่าชนะนะครับ รอด3แล้วก็เพื่อนตาย1คน เดี๋ยวเราทำการกดไลค์ให้ทุกคนเลย สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับการดูการเล่นบาร์เทนเดอร์ใน rank ครั้งแรก ทุกคนคิดว่าดีหรือไม่ดียังไง สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย